สวัสดีค่ะ ค่ะพิมพ์ใจมื้อนี้นะคะพากันมาเที่ยว งานบุญบั้งไฟ อ่า มาพอดีค่ะก็เลยว่าสิมากินอาหารอยู่ที่ โรงแรมสกินปาร์คค่ะ มาพร้อม อ่าทายาทคนสำคัญค่ะ น้องหนิงค่ะ
น้องหนิงค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านและก็ที่คอยให้กำลังใจและก็ติดตามพิมพ์ใจมาเดี๋ยวพิมพ์ใจสิพาไปเบิ่งอ่าหลายๆอย่างค่ะแต่ละมื้อแต่ละวันถ้าหากว่าติดตามพิมพ์ใจพาไปเบิ่งทุกหม่องทุกช็อตนะคะอ่าสำหรับที่พิมพ์ใจและก็น้องหนิงนะคะพาไปเที่ยวตามพิมพ์ใจไปแล้วกันนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ น้องหนิงคะ
อุตส่าห์หอบผ้า หนีพ่อแม่มากับพี่ หวังร่วมชีวิตอยู่กับพี่ไปจนวันตาย ต้องมาช้ำหนักเมื่อพี่หมดรักหมดหวังห่วงใย แอบมีผู้หญิงคนมาตำแหน่งเมียใหญ่ยอมให้น้องมา พี่รู้หรือเปล่า น้องคนปวดร้าวดวงจิต นั่งนอนก็คิดถึงอดีตคืนวันผ่านมา
หนิงหนิงติ๊บนะหนิง
ครอบครัวเคยสุขด้วยเรามีลูกผูกพันสัญญา
หนิงติ๊บหนิง
วันนี้ไม่คิดเลยว่าจะพาเขามายามหน้าลูก
หนิงแล้วติ๊บหนิง บ่ได้ติ๊บหนิงแล้ว
ตำแหน่งอื่นได้
เพราะว่า
เต็มใจรับได้
สถานการณ์
ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงฆ่ากันสิ พื้นรับไม่ได้ ทรมานใจมี คิดไปก็ใช่ อย่าทำ
เอาเอาให้จบเอาให้จบได้ติ๊บแล้วเอาให้จบครับผม เอาให้จบเอาต่อเลยนี่เรานี่เอาต่อเลยครับ ต่อเลยครับผม ต่อเลยครับเอาให้จบ
ยิ่งอยู่นานไป ยิ่งเหยียบหัวใจลูกเมียระบม เลือกเถิดถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมยิ้มไม่ต้องการ
นิ่งเมื่อกี้เมื่อกี้เอาใบเอาเอาเอาที่มันสุกแล้วมันบ่นิ่ง บ่สุกแสดงว่าเอาสุกสุกไข่มันยี่เพิ่นยิ้มนะนิ่ง ถ้าใบบ่สุกคือใบยี่สิบนะนิ่ง
เอาไปนี้ไปเด้อ
เอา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 ใบที่สุกไข่มันดีใจ ครับวันนี้ มาชมเขาแห่บั้งไฟก็มารับประทานอาหารครับผม
ตำแหน่งอื่นได้ เต็มใจรับได้ยังควร ตำแหน่งเมียหลวงมอบให้มาจงพากันเสีย ฝืนรักไม่ได้ อย่าทรมานใจมี
ฮะ เด้งขึ้นเด้งขึ้นไปนิดนึงนิ่ง
คิดไป หัวใจอ่อนเพลีย
เด้งขึ้นไป
ลูกเมียต้องนอนระทม
ขึ้นไปนี่
เลิกคิดเถอะพี่ อย่ามีเมียน้อยเมียใหญ่ สองหญิงหนึ่งชายนอนไม่ได้ใจมันคือพอ
พลังเสียงมากแล้วนี่
ยิ่งอยู่นานไป ยิ่งเหยียบหัวใจลูกเมียระบม เลือกเถิดถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมยิ้มไม่ต้องการ เลือกเถิดถ้าใจสุขสมตำแหน่งระทมยิ้มไม่ต้องการ
บ่ต้องการกระยัดเยียดให้ครับ
บ่มีทางดอกตำแหน่งนี้ไม่เกี่ยวข้อง
ยัดเยียดให้ไม่ต้องการกระยัดเยียด
ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคย
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเกินเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มอ่อนคลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจสอยเห็นผู้ หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจน้ำมันไหลยิ่งรินไฟทวีเขาจาง น้ำตาไหลทั้งเต็มถ้วยน้ำตาไหลทั้งเต็มถ้วยเพราะเขาว่าสวยเขานั้นหันเตือเกิดมาจนบ่มีความเสื่อคือสันผู้ดีรักบ่มีเมาหอนทนคงชอบความรักชั่วเข้าให้จ่อยถอยใจแล้วตั้งคนตัวเก่งว่าถอยอาจเก่งใจเหมือนคนมี เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย ลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ว่าความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตร ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ รักไปนั่งก็บอกว่าผู้ชายใจเจ้าใจนั้นกันไหมรักแต่อายหวังรักของจริงหญิงใจเดียวบางเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องพี่หยุดไปแก่เขาวัดอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนเสมอเต็มห้องเรือที่นอนแก้อ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เพราะตัว เจ้า เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยว่าความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตร ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ ถึงตรงนั้นทนเอาไว้ ถ้าไปนั่งก็บอกว่าผู้ชายใจเจ้าใจนั้นแข็งใจรักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวบางเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องที่หยุดไปแก่เขาวัดอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนเสมอเต็มห้องเลยที่นอนแก้อ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี เพราะตัวา